ฮะ ผลงานค่ะผลงาน งานที่พ่อตามอบหมายให้ทำ แล้วก็ทิ้ง <laughs> เป็นไง เป็นไงพ่อตามอบหมายให้ทำงานนะ จิ๊บจิ๊บ เนาะ
ยังไงบอกแล้วหุบปากไงโดนขังยังไง
คู่อริ <laughs> คู่อริเขา
สมน้ำหน้า อยู่ดีไม่ว่าดีอยากโดนขังนี่แหละ
คู่อริจารอ๊อดเขา ไว้พ่อตาให้ทำอ่ะ
เลยขาหนึ่ง
อะไรดีขาหนึ่ง
ยังไงเลยชุดหนึ่ง 3 เมตร 50บวกเมตร 50เป็น3 เมตร 4 เมตรตัวนี้จะได้ต่อเอาอีกท่อนหนึ่ง นั่นได้3ละ 1 2 3 4
ทำไป <laughs> เอาบายบายก่อนบายบาย
มา กินเนี่ย ใครสนใจนะครับใครสนใจนะครับผมหม่อนเบอรี่นะฮะนี่ ใครสนใจหม่อนเบอรี่นะครับที่นี่มีขายครับนี่เป็นป่าเป็นดงเลยครับ สั่งได้ครับรับส่งออนไลน์ครับ ทั่วประเทศ เอาแบบน้ำหรือจะเอาแบบลูกๆฮะ แซ่บหลายพี่น้อง
แบบลูกต้องสั่งก่อนประมาณ3 วัน
3 วันใช่ไหม แบบปั่นสั่งตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับมะเดื่อก็มีครับใครอยากได้พันธุ์มะเดื่อไปปลูกก็ขายครับ มีทุกอย่างครับ มีมะม่วงโอ้ไม่ใช่ดิ มะเดื่อยักษ์นะครับแล้วก็พันไม้นะครับทางนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะนาวมะกรูดใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเราขายกันทุกอย่างเลยครับ กาแฟก็ขายยกเว้นต้นกัญชาไม่มีครับ บ๊ายบายครับผม